สวัสดีค่ะทุกค
สวัสดีครับ
น สวัสดีค่ะ
วันนี้ผมมีการละเล่น
ใช่
ทายคำถามกันสนุกสนานนิดๆหน่อยๆนะครับ ของรางวัลก็พระนะครับ ไม่รู้ว่าพระ
เดี๋ยวเอามาให้ดู
หลวงพ่ออะไรไม่รู้นะครับ ไม่ไม่ต้องดูครับ หลวงพ่ออะไรครับ ผมเช่ามาจากอ่าผู้ป่วยที่เขาเขามีลูกเป็นผู้ป่วยติดเตียงนะครับพิการนะครับ ต้องการเงินไปรักษาลูกเขาก็ให้เช่าพระ
ต้องการเงิน
ผมก็เลยไปเช่ามา แล้วผมไม่รู้จะมาทำอะไร ก็มาแจกพี่น้องดีกว่า เป็นการสนุกสนานกันนะครับ ผมคำถามที่หนึ่งมันมีสามข้อนะครับจะถามคุณจะทายกี่ข้อก็ได้
มีสามข้อ
คุณทายถูกสามข้อคุณก็ไปพระหนึ่งองค์นะครับ คุณทายถูกข้อเดียวคุณก็เป็น แต่มีข้อแม้ว่าใครทายถูกมาถูกมาก่อนนั่นคือผู้ชนะไปนะครับ เท่ากับวันหนึ่งแจกสามองค์คำถามง่ายครับหนึ่งพรุ่งนี้
ผู้ชนะ
คนตายกี่คนจากโควิด
คน
สิบเก้า สอง
สอง
คนป่วย
คนป่วย
รักษาหายกลับบ้านได้กี่คน
จะ จะกี่คน
สาม
สาม
อ่าผู้ติดเชื้อรายใหม่กี่คนนะครับสามข้อ
คน
ถ้าคุณถูกข้อหนึ่งคุณก็ไปหนึ่งองค์ คุณถูกสองข้อคุณไปสององค์ คุณถูกสามข้อคุณไปสามองค์นะครับ แต่มีข้อแม้ว่าต้องตอบก่อนคนอื่นนะ ต้องตอบถูกก่อนคนอื่นนะครับผมอ่า
แต่ถ้าคนอื่นตอบก่อนนะคะ ก็ก็อดได้แต่ไม่ต้องเสียใจนะคะ เป็นกำลังใจให้ให้ไปฝึกมาใหม่ได้นะคะ
ครับและที่สำคัญนะครับ ต้องไปตอบในช่อง YouTube ของผมนะครับ กดติดตามด้วยนะครับ ช่องดีน่าพาฮานะครับผม
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ
ต้องกดติดตามนะ ไม่ติดตามไม่ให้นะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ
แต่มีอะไรจะบอกด้วยนะคะค่ะถ้ากระดิ่งไม่แจ้งแจ้งเตือนอ่ะ โดนแน่นอน
เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ ผ่านพ้นโควิดไปได้นะครับ
ใช่
สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ
ขอให้โชคดีนะคะ ไม่ต้องติดโควิดนะ รักษาตัวเองดีๆนะคะ ห้ามออกไปด้านนอกนะคะ แล้วแล้วใส่แมสทุกวันนะคะ บ๊ายบาย